สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโจเซฟ แอนโทนี คอตเตอร์ เอกอัครราชทูตไอร์แลนด์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางมารี พาทริเซีย คอตเตอร์ ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเฟอร์นันโด คูลิโอ อันโตนิโอ กิโรส กัมโปส เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางมาเรียซิเมนาริโอส อามัน ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ นางกาญจนานาคสกุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขามนุษยศาสตร์ นางณัชชาพันเจริญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีบาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิจิตรศิลป์ดุริยางคศิลป์ นายประนอมจันทรโนไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายภาคภูมิพานิชยูปการนันท์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายพินโยพานิชพันธ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นางสิริพร ฉัตรทิพากร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์การแพทย์ นายสุทธวัฒน์เบญจกุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาเกษตรศาสตร์และนางเยาวมานค้าเจริญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาเกษตรศาสตร์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่สาม โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์คณะบริหารธุรกิจคณะศิลปกรรมศาสตร์และคณะธุรกิจการบริการรับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีนโยบายสนับสนุนการวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสร้างสรรค์สร้างผลงานและนวัตกรรมที่โดดเด่นจนได้รับรางวัลการวิจัยทั้งระดับชาติและนานาชาติหลายรางวัล นอกจากนี้ยังได้ลงนามความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐและเอกชนเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นำไปสู่การพัฒนาประเทศต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิชัยเบญจรงคกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัทเบญจจินดาพร้อมครอบครัวเบญจรงคกุล เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานทะเบียนรายชื่อหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ และหนังสือรายงานผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาพีชานนท์วัดธาตุทองในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิชซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบ ปี ท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิชเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความสนใจภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากทำให้เป็นผู้ที่แตกฉานทั้งการฟังพูดอ่านและเขียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เยาวเยาว์วัยด้านชีวิตการทำงานได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการกรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานสมาคมสตรีภาคพื้นแปซิฟิกและเอเชียอาคเนย์นับเป็นผู้บุกเบิกและสร้างตำนานบทบาทสตรีไทยในเวทีโลกและสังคมไทย โดยเป็นประธานสภาสตรีแห่งชาติคนที่สิบและเป็นแม่ดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งยังทำงานเพื่อการกุศลโดยตลอดด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์นายแพทย์กสารจาติกวณิช มีบุตรีหนึ่งคนคือคุณหญิงกษมาวรวรรณ ณ อยุธยา
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามความก้าวหน้าและการดำเนินงานของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงติดตามความก้าวหน้าและการดำเนินงานของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริบริเวณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งได้เสด็จไปทรงเปิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ด้านเภสัชศาสตร์ครบวงจรรวมถึงการผลิตเภสัชภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสากลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ให้เข้าถึงกลุ่มยารักษามะเร็งประสิทธิภาพสูงได้อย่างทั่วถึงและเป็นโรงงานต้นแบบผลิตเภสัชภัณฑ์รักษาโรคมะเร็งที่ทันสมัยและครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย นับเป็นฟันเฟืองสำคัญในการจัดตั้งเขตนวัตกรรมเภสัชศาสตร์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่นำงานวิจัยเข้าสู่กระบวนการผลิตในระบบอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานสากลและนำผลิตภัณฑ์ยาไปใช้กับผู้ป่วยได้จริง โอกาสนี้ทรงปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ณห้องปฏิบัติการชั้นสามโดยทรงเตรียมสารสำหรับวิเคราะห์เภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงสำหรับรักษาผู้ป่วยมะเร็งทรงทดสอบสารปนเปื้อนของสารประกอบอนินทรีย์ในตัวยาสำคัญด้วยวิธีการเผาไหม้ทรงหาค่าความชื้นและทรงพิสูจน์เอกลักษณ์ของสารในการผลิตยาเพื่อตรวจวิเคราะห์ควบคุมคุณภาพทางเคมีฟิสิกส์ชั้นสูงและควบคุมคุณภาพด้านจุลชีวะในการผลิตยารักษามะเร็งกลุ่มมุ่งเป้าที่มีประสิทธิภาพและมีอาการข้างเคียงต่อผู้ป่วยต่ำเพื่อลดการนำเข้ายากลุ่มนี้ที่มีมากถึงปีละกว่าหมื่นล้านบาท พร้อมกันนี้ทรงทดสอบการปลดปล่อยตัวยาสำคัญจากยาเม็ดและทดสอบความแข็งความหนาและความกร่อนของยาเม็ดด้วย จากนั้นทอดพระเนตรส่วนผลิตยารักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าบริเวณชั้นหนึ่งซึ่งมีเครื่องจักรระบบสนับสนุนสำหรับการผลิตยาเม็ดที่ทันสมัยอาทิเครื่องชั่งสารสำคัญในการผลิตยาและสารช่วยทางเภสัชกรรมอื่นๆเครื่องผสมและเครื่องทำแกรนูลเครื่องตอกอัดยาเม็ดที่สามารถผลิตได้ถึงชั่วโมงละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เม็ดและเครื่องเคลือบยาเม็ดระบบปิด โดยเครื่องจักรทั้งหมดมีความปลอดภัยสูงมากระดับ โอ อี บี ห้า ช่วยป้องกันไม่ให้ฝุ่นยาฟุ้งกระจายเป็นอันตรายต่อตัวผู้ปฏิบัติงานและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังศึกษาวิจัยและพัฒนาตำรับยาอื่นๆอาทิการพัฒนาตำรับยาเม็ดฟาวิพิราเวียที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามข้อกำหนดเหมาะแก่การผลิตที่ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินและมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้แก่ผู้ที่สนใจ โรงงานแห่งนี้มีการทำงานอย่างอัตโนมัติในระบบปิดภายใต้สภาวะแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยมีระบบการควบคุมคุณภาพและการประกันคุณภาพเพื่อให้ได้มาตรฐานการผลิตยาในระดับสากลซึ่งปีที่ผ่านมาได้เผยแพร่องค์ความรู้จากการปฏิบัติงานและเป็นแหล่งฝึกอบรมให้แก่นักศึกษาเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆด้วย
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีณห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบวาตภัยและผู้ถูกผลกระทบเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่อำเภอดอนเจดีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยจำนวนสามครอบครัวโดยได้พูดคุยให้กำลังใจอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้เกิดสถานการณ์วาตภัยระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ แปด อำเภอ จำนวน สามสิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน หกร้อยสาม ครัวเรือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน ซึ่งทางจังหวัดได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยวาตภัย และดำเนินการให้ความช่วยเหลือจัดหาที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรในเบื้องต้นแล้ว
องคมนตรีติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะ ไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งหน่วยงานต่างๆร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยสำนักงานกปร.ได้ประสานกรมชลประทานในการดำเนินโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางรวมเจ็ดโครงการอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หกโครงการและจังหวัดลพบุรีหนึ่งโครงการ ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จแต่ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่จึงพิจารณาแนวทางการพัฒนาต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยบรรจุโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มอีกเก้าโครงการอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์แปดโครงการและจังหวัดลพบุรีหนึ่งโครงการ พร้อมกันนี้ได้ติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริไว้เพื่อให้ราษฎรมีแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ปัจจุบันสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในเขตตำบลห้วยใหญ่กับพื้นที่ใกล้เคียงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและได้ติดตามโครงการแก้มลิงห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งมีความจุประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรของราษฎรในพื้นที่รวมห้าหมู่บ้านให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจังหวัดสงขลาเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับกระบวนการผลิตครูฐานสมรรถนะของคณะครุศาสตร์และการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะอื่นๆได้แก่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาการจัดการคณะศิลปกรรมศาสตร์และวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามีจุดเด่นด้านการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศและห้องปฏิบัติการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับระดับชาติในหลายด้านเช่นคุณภาพอาหารโลจิสติกการเกษตรเคมีวิเคราะห์เทคโนโลยีชีวภาพการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์พื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาศูนย์สหกิจศึกษาและศูนย์ทดสอบมาตรฐานอาชีพสาขาไฟฟ้าเป็นผลให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยมีสมรรถนะตามศาสตร์และสาขาเฉพาะทางสามารถประกอบอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพได้ทันทีที่เรียนจบ และในบ่ายวันเดียวกันได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานด้านการพัฒนากิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย และได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์ในส่วนของห้องปฏิบัติการหลักสูตรปฐมวัยและสถาบันพัฒนาการศึกษาพิเศษของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาด้วย
องคมนตรีร่วมการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตรวจเยี่ยมการดำเนินงานในพื้นที่ของมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามการดำเนินงานในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยเตรียมก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยและระบบกระจายน้ำสี่จุดในอำเภอแม่ระมาด ด้านการพัฒนาส่งเสริมอาชีพมีการแปรรูปมะขามป้อมการทอผ้าด้วยกี่เมืองและการย้อมสีธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการพัฒนาพันธุ์พืชได้นำพันธุ์พืชต่างประเทศเข้ามาส่งเสริมเกษตรกรปลูกเป็นพืชทางเลือก โดยปีนี้จะนำพันธุ์มะเขือเทศข้าวโพดหวานและเมลอนมาส่งเสริม ด้านงานวิจัยและพัฒนากัญชงขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินสายพันธุ์ที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรต่อไป อีกทั้งยังร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์และมหาวิทยาลัยนเรศวรประเมินหาปริมาณสารสำคัญในกัญชงสายพันธุ์ใหม่เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ในช่วงบ่ายพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานและตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สป๊อกอำเภอแม่วางที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันมีราษฎรในเขตพื้นที่จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ครัวเรือนเป็นชาวปกากยอและคนพื้นเมืองมีการส่งเสริมให้ปลูกพืชผักไม้ผลไม้ดอกพืชไร่และทำปศุสัตว์ โดยผลผลิตหลักที่ส่งมอบให้กับโครงการหลวงอาทิเบบี้ฮ่องเต้เสาวรสเคปกูสเบอรี่อีกทั้งยังพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งตนเองมีการรวมกลุ่มผ้าทอมือของชนเผ่าปกากยอ กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มนิวทีนแม่สป๊อกเพื่อส่งเสริมอาชีพสำหรับผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดสนับสนุนสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวและกลุ่มเปราะบางทางสังคม ด้านสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการปลูกป่าชาวบ้านตามแนวพระราชดำริป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างขณะที่ชุมชนบ้านห้วยข้าวลีบได้รับรางวัลชุมชนบนพื้นที่สูงคาร์บอนต่ำและยั่งยืนตามแนวทางโครงการหลวงในระดับดีเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้แทนพระองค์ในการเททองหล่อรูปเหมือนพระวิษณุกรรมและบำเพ็ญพระกุศลกับเปลี่ยนผ้าไตรสรีระสังขารหลวงปู่สวง วันนี้ที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้แทนพระองค์ในการเททองหล่อรูปเหมือนพระวิษณุกรรมประจำวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบริเวณพื้นที่วัดและการบำเพ็ญพระกุศลกับเปลี่ยนผ้าไตรสรีระสังขารหลวงปู่สวงซึ่งพระครูโกศลสิกขกิจหรือหลวงพ่อพุธวายาโมเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาร่วมกับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงจัดขึ้นหลังจากที่ละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่สรีระไม่เน่าเปื่อย นับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์จำนวนมากโดยเป็นชาวกัมพูชาที่ธุดงค์แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรักเป็นพระที่มีความสมถะเรียบง่ายรักสันโดษซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกขานว่าลูกอาวเบาะหรือลูกตาเบาะภาษาเขมรที่หมายถึงพระดาบสผู้รักษาศีลและมีเมตตาธรรมสูงได้รับการขนานนามว่าเทวดาเดินดินแห่งดินแดนอีสานใต้
โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายธนูขวัญเดชรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจังหวัดในภาคใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ประเภทต่างๆ จำนวน สองร้อย แห่งเข้าร่วมการประกวด โดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทั้งองค์ความรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด คือจังหวัดภูเก็ต ประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคคือชุมชนบ้านลิพรเขาล้านจังหวัดภูเก็ต ชุมชนบางมราตอตั้งจังหวัดพังงาในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนทุ่งโพวิทยาจังหวัดพังงา โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือวิทยาลัยอาชีวศึกษาพดุงประชายะลาจังหวัดยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี และในสถานประกอบการคือบริษัท พี เจ สามสิบเจ็ด พราวุธจำกัดจังหวัดยะลา ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประธานโครงการ To be Number One ทรงมุ่งมั่นทุ่มเทในการทรงงานโครงการ To be Number One อย่างต่อเนื่อง ด้วยพระปณิธานที่จะทำให้โครงการเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับประเทศชาติ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพร ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ